บริเวณข้างกล่องเนี่ย เป็นภาษาจีนทั้งหมดนะครับไม่มีภาษาไทย แล้วก็จากการหาข่าว รอบๆเนี่ยก็บอกว่ารถคันนี้มีการขนอยู่ประมาณ สองสาม รอบแล้วนะครับไม่ทราบว่าภายในเป็นอะไร ครับ ทำการสืบสวน ตรวจพิสูจน์ที่บริเวณรถนะครับก็พบ คุณนายธงชัยคงขามอายุห้าสิบเจ็ดปี ครับเป็นผู้ครอบครองรถ เป็นผู้ขับขี่รถ ก็เลยแสดงตัวเป็นเจ้าที่ขอความ ขอตรวจค้นบริเวณรถด้านหลังนะครับซึ่งมีประกอบไปด้วยลัง กระดาษจำนวนแปด แปดกล่องครับแปดกล่องใหญ่ ตรวจสอบภายในเนี่ยพบ กล้อง กล้องบรรจุ กล้องสำหรับใส่กระเป๋า
กระเป๋าสำหรับใส่กล้องครับ
กระเป๋าใส่กล้องนะฮะมีจำนวนสี่ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อแคนนอน จำนวน ยี่ห้อแคนนอนเจ็ดสิบสี่ชิ้นนะครับโซนี่สี่สิบห้าชิ้น ยี่ห้อนิคอนสี่สิบชิ้น คาซิโอสิบสองชิ้นนะครับ สายคล้องของแคนนอนสามชิ้นแล้วก็สายคล้องนิคอนรวมห้าชิ้น ของทั้งหมดรวมประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรายการนะครับ เราจะได้ติดต่อทางบริษัทนิคอนนะฮะ ซึ่งทางบริษัทจะได้ส่งคุณวีนา ชัยวัฒโนมานะครับเป็นผู้